ด้านหลังของผมนี่นะครับก็เป็นศาลาการประเรียนนะครับที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็จะทำ พิธีหล่อพระศิวลีนะครับ เพื่อหาเงิน มาสมทบ เพื่อบริจาคจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับนั่นก็คือการที่จะสร้างพระอุโบสถหรือว่าโบสถ์นั่นเองนะครับ เพราะวัดป่าบ้านนาคำที่แห่งนี้ครับยังไม่มีโบสถ์นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นในการที่จะประกอบพิธีกรรมต่างๆนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ บริเวณที่นี่นะครับผม นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอนี่ก็คือว่าวันที่9วันที่10 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับ เป็นวัน ที่ดีนะครับ อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ มาร่วมในการ เททองหล่อพระนะครับ พระศิวลีนะครับ ขนาด2 เมตรนะครับ 50 เซนติเมตรนะครับ เรามาร่วมจิตศรัทธากันครับ เชิญชวนครับผมสวัสดีครับ